สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดู Kassadin mid lane กันฮะ เกมนี้เจอกับเลอบองที่ mid lane เนาะ Kassadin เนี่ยอาจจะถูกหยิบขึ้นมาเล่นอีกก็เป็นได้นะ เพราะว่าไอเทมอย่าง Rod of Ages เนี่ยถูกเอากลับเข้ามาแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมก็เลยมาดู Kassadin กันฮะ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะยังไม่มี Rod of Ages ฮะจังหวะนี้เดินมาเจอเลอบองฮะเลอบองอัพ skill E มาก่อนแล้ว skill ใส่ Kassadin ไปนะฮะพร้อมกับไล่ auto ไป ที่ Kassadin เดินมาวอร์ดไก่เนี่ยเพราะเขารู้ว่าเลนของเขาเนี่ยจะโดนดันนะฮะ พอเลนโดนดันเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เดินไปวอร์ดฮะ ก็เลยเดินมาวอร์ดก่อนเข้าเลนฮะเลอบองนะเดินแบบว่า aggressive มากๆ แล้วก็ไล่ตี Kassadin ไปเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะว่า Kassadin เนี่ยต้นเกมเนี่ยจะโดน <coughs> ทำร้ายอยู่เป็นประจำนะฮะ จะโดนไล่ตี auto จะโดน skill ไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องอดทนแล้วก็รอผ่านเวลาไป สักประมาณหนึ่งฮะถึงจะสามารถสู้ได้นะ จริงๆ ต้นเกมเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรมากฮะก็คือฟาร์มใต้ป้อมไปเนาะให้ฝั่งตรงข้ามดันมาแล้วเราก็ฟาร์มใต้ป้อมไปเรื่อยๆ รอประมาณเลเวลหกเลเวลเจ็ดอะไรเงี้ยอาจจะเริ่ม trade ได้แล้ว แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยสู้ไม่ได้ฮะระยะมันไม่ถึงเนาะ จังหวะนี้เหมือนจะมีการ fight กันนะสำหรับป่าทั้งสองทีมนะเลอบองเป็นฝ่ายที่เดินไปก่อนนะ แต่ว่าเลอบองเนี่ยอู้ dodge สวยมากๆฮะ แล้วจังหวะนี้ไล่ตีเลอบองไปฮะเพราะว่าเลอบอง skill ไม่มีฮะ แล้ว passive ระเบิดไปนะ ขึ้นเป็น Doran's Shield ก่อนนะสำหรับ Kassadin เนาะเพราะว่าจะช่วยให้การยืนเลนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ จะไม่ค่อยขึ้นเป็น Tear จะไม่ค่อยขึ้นเป็น Doran Ring นะ จะขึ้นเป็นไอ้นี่ซะส่วนใหญ่นะ เลอบองกลับบ้านไปฮะ Kassadin ยังไม่กลับบ้านนะ แล้วจังหวะนี้เดินมาวอร์ดกลางเลนไว้ฮะ สังเกตดูการวอร์ดของเขาดีๆนะ การวอร์ดของเขาจะมีเหตุผลตลอดเลยนะฮะ Kassadin เนี่ยจะโดนดันเลนอยู่แล้ว ก็เลยต้องหาจังหวะไปวอร์ดกลางเลนไว้เผื่อเลอบองเนี่ยได้ดันเลนก่อนแล้วจะเดินไป gank เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเลอบองเดินไปฝั่งไหน เดินขึ้นบนหรือเดินลงลงล่าง เราจะได้บอกเพื่อนได้นะฮะ Kassadin นะฮะสามารถเล่นได้หลายรูปแบบนะ บางคนจะเล่นเอาเป็น Electrocute มาแล้วก็เอา Ignite มาก็ได้นะสำหรับสายแบบ solo queue เลยอะ่ะมันเป็นตัวที่ solo queue เก่งมากๆนะ แต่ว่าอันนี้มันเซิร์ฟเกาหลีฮะเขาไม่ค่อยกล้าเล่นแบบนั้นกัน ไม่ค่อยกล้าเล่นแบบ Ignite Electrocute เพราะว่ามันมันยากที่จะ solo queue อีกฝั่งนะก็เลยเล่นแบบ safe safe เอาเป็น teleport มาจังหวะนี้วายมาฮะเลอบอง skill ใส่ไปพร้อมกดโซ่โดนนะ แล้วป๊อปปี้มาซ้อนไว้ฮะ แล้วก็กด knock up ใส่วายไปพร้อมกับ Kassadin นะเหยียบหัวไปฮะ ตอนนี้ยังมี heal อยู่นะ อาจจะทำให้ fight นี้ชนะฮะ แล้ววายกดแฟดไป Kassadin พยายาม auto ใส่เลอบอง แต่ว่ายังฆ่าไม่ได้ฮะเลอบองเลือดเหลือหนึ่งฮะ แล้วก็จังหวะแบบนี้นะ ถ้าเราเล่นป่าเนี่ยเราไม่ต้องช่วยดันนะ ถ้าสมมุติว่ามี support มาช่วยดันแล้วอะเราไม่ต้องช่วยดันนะฮะเราไปฟาร์มได้เลย เพราะว่าการที่เราช่วยดันเนี่ยมันจะเป็นการแชร์เลเวลสามคนอะซึ่งมันมันเยอะมากๆ มันจะทำให้ Kassadin level drop เลอบองนะกลับเข้าเลนมาตอนนี้แต่ว่าเลเวลตาม Kassadin อยู่นะ Kassadin ก็สามารถที่จะ trade สวนคืนได้แล้ววายพยายามมา gank ฮะแต่ว่ายังไม่มี skill ยิงใยใส่นะคือ skill ulti ของเขาเนี่ยมันจับ Kassadin ไม่ได้ฮะถ้าไม่มี skill นั้น เลอบองนะกลับเข้าเลนมาตอนนี้เลเวลเท่ากันนะ Kassadin เนี่ยเปลี่ยน spell เป็น Ignite นะ เลอบองเนี่ยเริ่มแบบว่าทำอะไร Kassadin ไม่ได้มากแล้วฮะ ปับปับ ปับปับอู้แล้วมีป๊อปปี้ชนไปนะแล้วจุด Ignite ใส่ไปเรียบร้อยฮะเป็นการได้ kill มาจากการ gank ของป๊อปปี้นะ หาเหลี่ยม gank หามุม gank ได้สวยมากๆฮะ เดินมาที่เลนกลางฮะตอนนี้ไคสาไม่มีแฟลชนะอู้แล้วนอติรุสดึงไปไม่โดนนะเป็นป๊อปปี้นะที่เข้าไปลึกเกินไปฮะอาจจะต้องพยายามหนีออกมานะเพราะตอนนี้Kassadin mana low มากๆฮะ อาจจะไม่พร้อมที่จะบวกนะ fight นี้ ช่วยกันดันไปฮะอู้แล้วตัดสินใจเข้าไป skill ใส่ไคสาแล้วฆ่าไคสามาได้พร้อมกับมี ulti ของเรนาต้ามาฮะแต่ว่าไม่มีผลอะไรนะเป็นการแลกกันไปนะระหว่าง เอ ดี ทั้งสองทีมนะ Kassadin ยังมีแฟลชยังมี ulti อยู่นะฮะอาจจะทำท่าเซียนได้แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะ ได้ item ชิ้นที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Kassadin นะเดี๋ยวรออีกหนึ่งเลเวลว่าผมว่า น่าจะเริ่มเฉิดฉายแล้วถ้าเลเวลสิบเอ็ดเมื่อไหร่เนี่ย โอ้แล้วตัดใจ teleport ไปช่วยข้างล่างนะแต่ว่าสายเกินไปฮะสมิราตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าไคสาก็ตายตามไปฮะแล้วตอนนี้มาแล้วฮะ Kassadin นะ โดน ulti ของนอติรุสไปฮะสำหรับเรนาต้าแล้ว Kassadin ก็เหยียบหัวไปฮะ ได้มาเป็น double kill นะ ไคสานะผมมาที่เลนล่างนะตอนนี้ Kassadin ตัดใจเปลี่ยน spell เป็น Exhaust นะผมว่าน่าสนใจนะจังหวะนี้เป็นไคสาที่เลเวลเก้านะแต่เหมือนว่าจะไม่กลัวอะไรเลยนะแล้ว Kassadin กระโดดเหยียบใส่ไปฮะอู้แต่ว่าแฟดสวยมากๆฮะมีการกด Exhaust มาทางของไม่รอดนะ แฟดสวยมากๆฮะสำหรับไคสาเมื่อกี้นี้นะหลบ damage ไปได้หนึ่ง damage นะหนึ่งครั้งอ่ะเออก็เลยทำให้สวน kill กลับมาได้ฮะ Kassadin นะตัดใจมาที่เลนบนนะมาฟาร์มที่เลนบนตอนนี้น่าจะรอ stack ของ Tear เต็ม แล้วก็จะมี damage ที่แบบพลังมากขึ้นนะแล้วก็ได้ซอนย่าอีกสักชิ้นหนึ่งผมว่าก็โอเคละนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไล่ฆ่าไปเรื่อยๆนะแล้วค่อยไปต่อหมวกแดง อาจจะต้องมีแฟดด้วยนะผมว่าถ้าจะเล่นแบบสบายๆจริงๆใน fight เนี่ยถ้ามีแฟดนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะเพราะมันสามารถใช้ ulti flash ได้เข้าไปคุกวงในแล้วแบบ one shot ใส่ เอ ดี one shot ใส่ mid lane ได้เลยนะฮะ เลอบองนะพยายามมากันที่เลนบนแต่ว่าเลเวลห่าง Kassadin ไปสองเลเวลเลยฮะ จะพยายามหามุมฟาร์มหาที่ฟาร์มแบบเงียบๆนะ Kassadin เนี่ยเป็นตัวที่ต้องการการฟาร์มนะ สังเกตเกมนี้เขาพยายามหามุมฟาร์มหาที่เงียบๆฟาร์มประจำเลยนะ แล้วก็มีจังหวะในการเข้า fight บ้างถ้ามี teleport นะ ถ้าไม่มี teleport ก็จะเล่นแบบว่าเลนที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะ รอเลเวลสิบหกฮะแล้วเลเวลสิบหกเนี่ยก็น่าจะแบบว่า auto win แล้วสำหรับ Kassadin เลเวลสิบหก เป็นตัวที่เลเวลสิบหกเมื่อไหร่นี่คือ น่ากลัวมากๆนะสำหรับตัวนี้เหมือนกับเคลเลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้นะ Kassadin ก็ได้เทมชิ้นที่สามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วตอนนี้วายยืนทับวอร์ดอยู่ฮะ Kassadin เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วกระโดดใส่ไปฮะพยายามทำ damage ใส่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยังเบาอยู่ฮะเพราะว่า stack R เนี่ยยังไม่เยอะนะปรับ ตอนนี้ stack R เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดู damage กันนะเหยียบไปปึบห้าร้อยฮะแล้วพยายามทำ damage ใส่เรื่อยๆนะกระโดดใส่ไคสาไปแต่ว่าไคสาก็ยังไม่ตายนะต้องตัดใจกดซอนย่าก่อนนะเพราะว่า mana หมดนะแล้วฆ่ามาได้ฮะ damage ของ Kassadin เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆตาม stack ของ R นะถ้า R stack เต็มเมื่อไหร่เนี่ย อันนั้นแหละคือแบบว่าสุดยอด damage นะ ถ้าเรามีแฟดเนี่ยเราสามารถที่จะแบบเก็บ stack R ไปได้ก่อนเรื่อยๆอ่ะแล้วรอหาจังหวะในการแฟดเข้าไปเหยียบ เอ ดี แล้ว burst อ่ะอันนั้นคือตายแน่นอนนะถ้าช่วงกลางเกม late game เนี่ย มีการบวกกันที่เลนกลางฮะจังหวะนี้ Kassadin ตัดใจ teleport ไปพร้อมกับเอท็อกนะจังหวะนี้น่าจะมี fight ใหญ่เกิดขึ้นฮะแล้วเรนาต้าตีสายไปแต่ว่า fight นี้มันนัวมากๆนะอู้แล้ว Kassadin เหยียบโดนไปสองตัวคือแรงมากๆครับเมื่อกี้นี้ โอ้แต่ว่า mana ยังไม่พอที่จะกระโดดครั้งต่อไปนะฮะ อู้แต่ว่าเรนาต้าเหมือนกับว่าจะหลบเอท็อกนะแล้วมาเจอ Kassadin แทนนะ ปรับ ปรับ ตายไปเป็นที่เรียบร้อยอะ ถ้าเลยยี่สิบนาทีมาเนี่ยแล้ว Kassadin ยังแบบยังเกิดอยู่อะเกมยังไม่ได้แบบเสียเปรียบมากอะมันจะเป็นตัวที่พลังมากๆนะ แต่ว่านั่นแหละก็ต้องผ่านช่วงต้นเกมมาให้ได้นะ ถ้าผ่านช่วงต้นเกมมาได้แบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากเนี่ย Kassadin ส่วนใหญ่จะเกิดนะ มี fight กันแบบแยกมั่วซั่วไปหมดเลยนะมองอะไรไม่เห็นเลยนะ แล้วก็เป็นฝ่ายสีฟ้านะที่ fight ชนะไปก็น่าจะ end นะผมว่า เกมนี้เนี่ยอยากให้ดูเรื่องของการวอร์ดนะ การวอร์ดของเขาเนี่ยคือมีเหตุผลมากนะ ช่วงแบบเลเวลหนึ่งเห็นป่ะก่อนเข้าเลนอ่ะเขาก็เดินไปวอร์ดตรงหลุมไก่ เพราะว่าเขารู้ว่าเลนเขาเนี่ยจะถูกดันนะ ไม่สามารถที่จะเดินไปวอร์ดได้อยู่แล้ว ก็เดินไปวอร์ดก่อนเข้าเลนเลยนะฮะ แล้วมีช่วงหนึ่งที่วอร์ดกลางเลนเนี่ยมันเป็นวอร์ดที่ Kassadin เนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไงก็ถูกดันอยู่แล้วนะช่วงต้นเกม ก็เลยเดินไปวอร์ดกลางเลนไว้ฮะ เพื่อที่จะสามารถบอกรายงานเพื่อนได้ว่าเลอบองเนี่ยจะเดินไปฝั่งไหนขึ้นบนหรือลงล่างนะ แล้วก็เรื่องของการฟาร์มอะ คือเวลาเราเล่นตัว late แบบนี้เนี่ย เราต้องหาจังหวะการฟาร์มและจังหวะ fight ให้ดีนะ บางคนเล่นตัวฟาร์มนะก็ฟาร์มอยู่นั่นแหละ ไม่ fight ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ เราต้องหาจังหวะเล่นดีๆฮะเราไม่สามารถที่จะฟาร์มสุดได้แล้วก็ fight สุดได้นะ ต้องมี timing ดีๆนั่นแหละคือความยากของการเล่นตัวแบบ Kassadin แบบนี้เนี่ย มันต้องจัดเวลาดีๆอ่ะ นะก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Kassadin นะ ก็ อยากรู้เหมือนกันว่า patch ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมี Rod of Ages แล้ว Kassadin จะเก่งขึ้นหรือเปล่านะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ